วิธีการเดิมพันหวยรายวัน ASIA Powerball เข้าสู่ ASIA Powerball เลือก ASIA Powerball สามารถเลือกประเภทการแทงหวยได้ตามต้องการ สามารถเลือกหมายเลข 0 ถึง 999 คลิกที่รายการเดิมพันเพื่อดูหมายเลขที่คุณเลือก เลือกหมายเลขเสร็จ หลังจากนั้นคลิกที่ใส่ราคา เพื่อทำการวางเดิมพัน คุณสามารถเลือกจำนวนเงิน เพื่อวางเดิมพันสำหรับทุกหมายเลขที่นี่ จากนั้นคลิกที่ยืนยันการแทง คุณสามารถตรวจสอบหมายเลข และจำนวนเงินวางเดิมพันที่คุณวางเดิมพัน หลังจากที่แน่ใจว่าถูกต้องแล้ว ที่ยืนยันรายการ ขอแสดงความยินดีที่คุณได้ทำการวางเดิมพันเรียบร้อยแล้ว นี่คือหมายเลขแจ็คพอตฟรีของคุณนะ